สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว ยี่สิบสี่ กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน มีรายงานว่าพันตำรวจโทนิทัศน์ แหวนประดับ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา ได้ช่วยเหลือชายสูงอายุเร่ร่อนรายหนึ่ง ทราบชื่อต่อมาคือนายสิทธิโชค น้อยสุวรรณ อายุ หกสิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี หลังตกทุกข์ได้ยาก ไม่มีงาน และไม่มีเงินเดินทางกลับบ้านเกิดภูมิลำเนา ก่อนจะเดินทางมาขอความช่วยเหลือ ผ่านมายังสภ.เมืองพัทยา นายสิทธิโชค น้อยสุวรรณ เล่าว่า หลังจากตนเองได้ลาสิกขาบทจากการเป็นพระสงฆ์ที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา จากนั้นทำให้ไม่มีงาน ไม่มีเงินประทังชีวิต ญาติพี่น้องในเมืองพัทยาก็ไม่มี จึงหมดหนทาง และอยากที่จะกลับบ้านเกิดภูมิลำเนา ที่ตำบลนาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยต้องการความช่วยเหลือเป็นค่ารถเดินทางขึ้นรถโดยสาร ทั้งนี้พันตำรวจโทนิทัศน์ แหวนประดับ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา ได้ให้การช่วยเหลือด้วยการประสานนายคมกฤช พลวิชิต หัวหน้าส่วนรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงเมืองพัทยานำเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา มารับตัวนายสิทธิโชค เพื่อที่จะไปส่งขึ้นรถยังท่ารถทัวร์ปรับอากาศ เพื่อเดินทางกลับบ้านพร้อมกันนี้ยังได้มอบเงินไว้ติดตัว เป็นค่าเดินทางอีกจำนวนหนึ่งด้วย
ผมเคยได้ ไปเซตหนึ่งผมได้เจ็ดพันหกพัน ไปเซตหนึ่ง
ไปแล้วนะ
ครับ
ถึงแล้วลุงต้องโทรมาบอกนะ
เจริญพรท่านตำรวจผู้รับผู้บังผู้อยู่หลังอยู่หน้าผู้แม่ป้าและผู้ลุงให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัจเยความเจ็บจะได้ความไข้จะมีไปทั้งซ้ายก็ให้ได้ของหวานไปทั้งขวาก็ให้ได้ของสมเสียลมให้ความอยู่เป็นเงินแม่สาธุ
ให้พรเลย